ชั่วโมง
เตอร์
นะเออว่ะ
กูเล่นเมื่อคืนเนี่ย
เชี่ยหุ่นยนต์ไอ้สัส
ไอ้บูมึง
ไอ้ภูมิไอ้ดีมันเป็น Terminator
เห็นมึงอยู่อะ มึงก็มั่วไปเรื่อย กูเล่นเกมเดียวเมื่อคืนเฮ้ยเมื่อคืนอ่ะกูเล่นอ่ะบวก
<coughs> กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องครับ อยู่ในเกม
พ่อมึง
26
เอ้ยทำไมมึงดูเหมือนรังเกียจกูขนาดนั้นเลยวะ
ใช่ไหม ลบ 50 อ่ะ ไอ้เหี้ยเล่นกัน
<laughs>
มันไม่ได้ดูเหมือนหรอกเพื่อน
รังเกียจเลยใช่ไหม
มันคือใช่เหรอหรืออะไร
อะไรวะ
ยุ่งมึงอะ
เออยุ่ง
เออยุ่งไม่เข้าเรื่อง
กูไม่ไปที่ตีกับพวกมึง
เฮ้ยกูหยอกหยอก
เหี้ย
หยอก
แล้วเรื่องมาวิไลมึงว่าไหน
ฮะ
หรือไม่มาละ
ไม่ก็หมายถึงเลิกเรียนแล้วไปไง
กูมาวันเสาร์
มามามา
ใช่แต่ถ้าวันเสาร์กูจะมา
วันเสาร์กูไม่น่ามาแล้วเพราะว่างานกูครบหมดแล้ว
เออ
เออกูมา
เอ้าเขียนแบบกูก็ครบแล้วเพื่อน
ควายมันคบตั้งนานแล้วไม่ใช่เหรอไอเลน่ะ
กูครบตั้งแต่ในคาบแล้ว
เออเฮียนี่ไม่รู้เรื่องอะไรเลย
เฮ้ยกูโดนไอ้เหี้ยใครวะ
อะไร
แล้วมึงอยู่กับใครอ่ะ
ไอ้ดีมไอ้เหี้ยโคตร
หลังเข้าเหรอ
มึงอยู่กับใคร
ปืนโคตรรัว
มึงอยู่กับมันเล่นเหรอ
ต้องกู
โง่โง่โง่มันโง่
ตอนนี้
เฮีย
โดนระเบิดตายู
แทงต ดเจอแทงตูดไอ้เหี้ย
มันโดนระเบิด
ไอ้ดีมโดน
โดนเสยเลย
เว้ยกูโดนระเบิดตายสัตว์
กากกากกากเฮียระเบิด
ไอ้เบนซ์โดดมาโดนระเบิดตึ้มเลย
ระเบิดกูเฮียจอกจริงจอกจริงเฮีย
ต่อหน้าต่อตา
จ่องจริงเฮียพวกกระจอก
พวกกระจอก
เป็นไปได้ยังไงวะเฮียวิ่งมาโดนระเบิดกู
แน่สัตว์กูไม่เห็นหรือมั้ง
เฮ้ยตรงกูตรงกูตรงกู
ไม่เห็นไม่เห็นอะดีแล้ว
ตรงกูตรงกูตรงกู
เออกูดูตรงนี้อยู่
ช่วยด้วย
เฮ้ยหลังกู เชี่ยดีไม่โง่มึงอ่ะ
มันไม่ตาย
อุ้ยไอ้เหี้ยแม่ง
เบสมันอยู่ฝั่งขวานั่นไง
บับเขาเฮ้ย บับเขาให้
โอ้ ไอ้เหี้ยเต็มเต็มตัวเลยไอ้เหี้ยตะเกีย
อะไรเฮียอะไร
กีมไก่หมูอ่ะ
เก็บเอ็ดเว้ยเก็บเอ็ดเว้ยเก็บเอ็ด
โอ้ ย
ตายก่อนกูเลยเบน
เว้ย
เอาใหม่เอาใหม่
พ่อกูจะมาส่งแล้วกูจะได้เฟี้ยวตอนปิดเทอม
ส่งอะไรวะ
ท่อ
พ่อไง
อ๋อ
ก็บอกอยู่ว่าท่อ
กูได้ยินว่าพ่อมึงจะมาส่งแล้ว
พ่อเฮียเลย
นะ
อีก 3-4 วันเนี่ย
สั่งอะไรไว้วะ
ใช่เหรอ
อีก 3-4 วันมา พ่อมอเตอร์ไซ
รอชมเบิ่งดูนะครับ
ค์รับจ้าง
จะดังขนาดไหน
จอดรถอยู่ท่อนะตัวร้อยด้วย
ท่อหายก็เฮียแล้วไอสัตว์ท่อไว้900 กว่าบาทนะ มันไม่มีใครลักขโมยหรอก
นี่อ้าวเฮียกำลังพูดเลยสัตว์
เออมันใส่ไม่ได้ฮัลโหล แค่คอท่อคนละเบอร์แล้วไอ้เหี้ย
คนละคนละตุ๋น
ฮะ
อะไรไม่ใช่เว้ย
มันคนละเบอร์กันเพราะว่ามันคนละรุ่น
คนละ
เอาไปขายได้เอาไปขายได้
ของ Honda มันจะแน่นกว่า
เฮ้ยกูลอง
เกี่ยวแล้วกูใส่ได้ไหม
เดี๋ยวของมึงมันจะแน่นกว่า
มึงว่ามันจะมาไหม
นั่นดักเห็นแล้วนะเห็นแล้วนะ
มันเห็นกูแน่เลยเนี่ยไอ้เหี้ยกูวิ่งไปวิ่งมา
โอ้โห
ไปแล้ว
เฮ้ยมันเห็นมันรู้แล้วมันรู้แล้ว
มันยิงมันยิงมันยิงยิงใครยิงมึงไม่ยิงกู
ปืนลั่นเฮีย
ใช่เหรอวะ
ปืนพี่ลั่นไปเอง
กูนึกว่ารู้แล้วไอ้เหี้ย
เออมันชี้แล้วมันชี้แล้วไอ้บีแถวมึงไอ้บีแถวมึงไอ้บีแถวมึงเชื่อกูเชื่อกูไอ้บีแถวมึง
มันชี้กันมันส่งซิกไอ้เหี้ยมัน
ใครมาส่งสิ
เฮ้ย เหมือนอุ้ยไอ้เหี้ย
เอ้าไอ้ภูมิมึงตายตรงไหนอะ
กูเจอไอ้เบนซ์อยู่ตรงบีเหี้ยมันอยู่ตรงบี
มึงตายตรงไหนข้างหลังเหรอ
ใช่อยู่ตรงบี
ก็กูอยู่คนเดียวกูตายแน่เลยเดี๋ยวกูโดนไอ้ดีวิ่งมาลูดเลยเชื่อกู
กูว่านะกูเชื่อในคำของมึงไอ้เลน
ไม่อยู่บนบ้านเนี่ยไอ้เหี้ยเอ้ย
ยังไงมึงก็ต้องชนะมึงเล่นลายสไนด้วย
แล้วมึงจะพูดหาพ่อมึงอ่ะ
เฮ้ยเลน
ไอ้เหี้ยอย่างนี้มันก็วิ่งใส่กูกันไม่ไหวเลยดิทีเนี้ย
เลนอยู่บ้านแดงหรือเปล่าเนี่ย
ไม่เงี้ยวมันไม่ได้เล่นสไน
ไอ้เหี้ย
เว้ยมึงไม่ทันละไอ้เหี้ยไอ้สัตว์มึงบอกปากโป้งไปแล้ว
ไม่มีเลย
มึงโกรธกูไหม
มั่วใครวางระเบิด
เว้ย
มึงโกรธกูไหม
ฟังไหมฟังไหม ที่กูบอกว่าที่อยู่บ้านนั้นคือกูมันตายแล้ว
ไม่โกรธแต่เงียบแล้ว
ไม่มันต้องใช้สมาธิอยู่แล้วเป็นธรรมดา
อะไรอ๋อ
ต้องมาคุยกับกูมึงอะ
เห็นแล้วที่เกิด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 
เฮ้ย เฮ้ยมันอยู่นั่นมันอยู่นั่นมันอยู่นั่นระวังระวังระวัง
แล
เกิดที่เกิดที่เกิด
้ว
หมดเวลาน่ะ จะกรู
เฮียแพ้แล้วบับ
ไหนวะ
หมดเวลา
ไม่เป็นไรอย่างน้อยกูก็ไม่ตาย
ยิ้มเฮียอะไรอ่ะไอ้สัตว์คุย
ไม่ได้มึงอยู่บนบ้านเลยไอ้เหี้ยแม่
อยู่บนบ้านตรงไหนไอ้สัตว์กูอยู่ข้างล่าง
บ้านไงที่มึงแบบไอ้อยู่บ้านที่บ้านไอ้เนี่ยสินั่นน่ะมันรู้บ้านไหน
บันเขียว
เออ ดีมพูดไม่รู้เรื่องไอ้ดีม
แม่งมีผีขี่ท้องเปล่าวะ
ดีมพูดไม่รู้เรื่อง
เออ
หีเหรอเพื่อน
มึงหรือเปล่าไอ้ดีมันนั้นน่ะ
<laughs>
บอกหีขี่คอเฉย นะมิตรภาพไม่ห่างหายถ้ามิตรสหายไม่ติดหี
อี
อันแน่อันแน่
ฮันพ่อฮันแม่มึงอ่ะ
เรียบร้อย ไอ้ดีมโดนตุ๋ย
ไปเถอะ
ฮันแน่เฮียอะไรฮันแน่เฮียอะไรฮะ
ไม่ต้อง ตอน
ระวังเด้อ
นี้ แหม
กูไม่ระวังกูระวังไม่เป็น
ระวังไอ้หน้าโง่
กูเฟี้ยวที่สุดในโลก
เฮ้ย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 ตรงกู ระวัง
ระวังอะไร
ระวังอันนั้นแหละ
กด
เดี๋ยวค่อยไปหาที่แอบก่อน
ไอเหรียญมันทำไม
อะไรกูเปลี่ยนมาเล่นปืนมึงละไอ้โง่
หาที่แอบก่อนแล้วกด
หมอบคลันตาม
หนึ่งสอง
กูรู้มึงบอกที่เดิมไอ้สัตว์
คุยเลย
มึงยิงมันไม่โดนวะไอ้ภูมิ
เฮ้ย
ว้ายคุย
ไอ้ภูมิใจโลไอ้
คุยโอ้ย
มันจะใช้สเต็ปปาดซ้ายปาดขวาใช่ไหมแทง
คุยแม่งย่อไปแล้วไอ้สัตว์คุยเอ้ย
ทำไมมึงไม่เอาซ้ายดารามาแล้ว
สายดาราเฮียอะไร
สายดารามของไอ้ดีม
เออทำไมมึงไม่เอามาแล้ววะไอ้ดีม
นะรอนิมิตครั้ง
เมื่อก่อนเป็นนัก
กูแหลก
ดูคิดจงแทงดูคิดจงแทง
มวยเดี๋ยวนี้มาเป็นนัก ฆ่าละ
จงแทงจงแทง
เดี๋ยวไอ้ดีมาตัวโง่ไอ้สัตว์มาดิ
ก็คือพ่อแม่
ออกมา
ไม่ใช่ดีมากูนี่แหละมาดิสัตว์
ขี้โม้ยเฮีย
จังหวะนี้ยังมีดวงดาว
อุ้ยเฮียแม่งมาหลังไอ้สัตว์เอ้ยกูกำลังจะ
อุ้ยเลย
มึงสะกิดกูแล้วมึงสะกิด
วาง
เลย
กูแล้วเฮีย
วิ่งตามมาตั้งแต่ฐานนู้นแล้ว ค่อยๆย่องๆตามมา
เฮ้ย
แน่มาดิสัตว์
เฮ้ย
ไอ้บอลไปที่
ร้อยแต่
เฮ้ยไม่โดน
กูไม่เล่นละไอ้เหี้ยไอ้สัตว์
โอ้ย แม่งเอ้ยปืนกลเลยสัตว์คุย
ไม่เล่นสังไงละไอ้เหี้ย
มันเดินมึงไม่เห็นกูเหรอวะ
ไม่เห็นดิกูปิดเสียง
วิ่งตามมา
ยิงไม่โดนเลยพ่อ
เล่นนะไอ้สัตว์
เสียงกูไม่มี
มึงอะ
กูปิดเสียงเล่นน่ะ
มึงไม่ต้องมาสะกิดกูไอ้โง่ สัตว์ ไม่ต้องมาแตะตัวกู
เดี๋ยวมันเล่นสนามอย่างนี้ เสียมันเอง
หวานเฮียนะ
มามึงมายังไงกูก็แทงวะแทงไอ้เฮียเลนเฮียเลนแม่งคือแบบตัวเต็งละเลนสู้เขาลูกสู้เขาลูกไอ้บูมมึงไม่ไปโอ้ย
นี่ไงสัตว์เจอบาสุก้า
โอ้ย
เป็นไงเป็นไงมึงเป็นไงอะเอา
เอ้าไอ้เหี้ยช่วยหน่อยช่วยหน่อย
เรียบร้อยเร็ว
เว้ยเว้ย
คอนเทนเนอร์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 
เร็วเร็วเร็ว เฮ้ย ทำไมมึงมาจู้จู้อะไรฮะ ฮะ
โดนเพื่อนกูดิโดนเพื่อนกูดิโง่
โดนเพื่อนไรไอเลนมันทำเต็มที่แล้วแต่มันแค่แบบแบ็คมันน้อย
อะไรกูเลือดไม่เต็มต่างหาก
เออ เออใช่เลือดไม่เต็มเฮีย
แหมอย่าเปิดกูก่อนนะอย่าโดนกูยิงนะ
อะไรกูเปิด
อะไร
แล้วกูเปิดก่อนโดนมึงยิงแล้วใครปิดล่ะกูปิดอยู่ดีป่ะ
เออ เอ้ยแต่อย่าเพิ่งประมาทเดี๋ยวถ้า
เดี๋ยวคราวหน้าเราเจอใหม่
เฮ้ยแต่ถ้าตอนนี้ถ้าไอ้ภูมิแพ้ขึ้นมาจบเลย
ก็มีสิทธิ์อยู่แหละ
มีสิทธิ์ไหม
มี
ผมอยู่ในตู้แห่งนี้
มึงจะได้ยินคำว่าหัวเราะที่หลังดัง
เฮ้ยมันออกมามันออกแล้ว
เช่นี่ฉลาด
กว่า
ภูมิวาง
ภูมิบังนะ
อยู่บนป่ะ
มันเสี่ยวยังไงเสี่ยวๆนะ
มันเก็บระเบิดไปแล้วมันเก็บระเบิดตรงศพไอ้เบนซ์ไปแล้วมันอยู่แถวไอ้เบนซ์ตายตรงเมื่อกี้
อยู่ไหน เฮ้ย
จุด A
เห็นมาละ
เดี๋ยวเห็นมาแล้ว
เห็นแล้วใช่ไหม
เออ
สวย
รอเลยรอเลย
รอดเลย
เดินตามไปเดินตามไป
ระวังนะภูมิระวังนะอย่าให้มันได้ว่าเราอันเด็ดขาด
ล้อไปลัดเลาะลัดเลาะ
เฮ้ย เหมือน
ลัดเลาะสเต็ปอะสเต็ปอะยูไดดิสเต็ปยูไดดิ
สเต็ปอะเออซิกแซกซิกแซกแบบ
งั้นหัวดิงั้นหัวดิ
ชิบหาย
พูดไม่พอเลยนะคะ
ยังไม่เจอตัวมันเลย
โอ้ย
<laughs> ยังไม่เจอตัวเลย ไอ้เหี้ยนี่มันเล่นซ่อนเฮ้ย เฮ้ยสวย
หวยอะไรโอ้ยโคตรแหลกเลยไอ้เฮีย
ยิ้มมา ไอ้ยิ้มไปมาสุด
โอ้ย
ทำไมปืนนี่
ไปมาใส่ตัวเองไอ้ยิ้มไปไหม
<laughs> โอ้ย
ไปแก้ระเบิดแก้ระเบิดแก้ระเบิดเร็ว
หวยนี่ขนาดแหลกกันแน่นี่ขนาดแหลกกันแน่มึงมามึงมา
แก้ระเบิดไอ้เหี้ยมึง
แย่ระเบิดเฮ้ยใจโลใจโลใจโลก่อน
ไอ้พวกเออกูเล่าไป
เมื่อคืนอ่ะ มันใช้ลูกศรไฟไหม
กูบอกมันทำตัวแล้วกูจะชนะอยู่ละสีสามมั้ง กูบอกมันทำตัวแม็กซ์มาที่สามตัวยิ้มเลยตายห่า
เมื่อกี้ยิงโดนตัวเองตายห่า
เฮ้ย ตะกี้ก็เห็นเหี้ยดีมทั้งดิ้นทั้งงอยเลยเหี้ยโดนยิงเบ้งเบ้งเบ้งเลย
ควยแม่งแหกเลยสัตว์ควย
ซองมันติดไฟเหี้ยเบาชิบหายเลยสองเนี่ย
แพ้ผม
เออ
โอ้ยต่อให้แหลกภูมิยังเล่นได้อะ
กูระวังเมื่อกี้ไอ้บูไม่ได้ลูกสองตลอดใช่ไหมนะ
อย่าบ่นอย่าบ่น
ไม่ใช่อ่ะ
ถามมันเฉยครับ
ไม่ต้องรู้มึงอะ
กูตายยอดเนอร์
มึงมันโง่ไอ้เหี้ย
ค่ำคืนนี้ยังมีดวงดาว
อันกว้าง
เป็นอยู่ตรงไหนกูลังไป
ตายโง่
อุ้ย สวยงามอีกสองตา
ลูกสอง
สอง กูเคยเจอในเกมอะไรอะเกมมินิมึงเคยเล่นไหม
เกมเหี้ยอะไร
มินิที่มันยิงปืนกันอะไอเลนอะเคยเล่นกับกู
เกมเหี้ยอะไรวะ
อ๋อเกมมินี่นะ
มา เออมินิแต่ไม่ใช่เกม Mini World นะมินิเฉยๆอะ
โอ้มึงโยนระเบิดขึ้นมาต่อหน้าต่อตากูเลยเหรอเพื่อน ใครมันปาขี้ขึ้นมาบนบ้านจะต่อหน้าต่อตากูเลยวะ
ไม่รู้ไม่เดินขี้เฮ้ยไอ้ภูมิ
เอ้ยเอ้ยเอ้ยมันสไลด์มาสุดโอ้โห
เฮ้ยอะไรอ่ะ
เอ้า
โง่เหี้ยโง่
โง่
มึงมันโง่ไอ้สัส
มึงโดนกับระเบิดเจ็บ
เฮ้ยไอ้เบนซ์อยู่ตรงกูไอ้เบนซ์อยู่ตรงกู
มึงอยู่ไหนเนี่ยโอ้โหเฮียแม่งอยู่อย่างไกลเลยใช่ไหม
ทำมึงเก่งจริง
ไอ้เหี้ยจะตายแล้วจะตายแล้วหน้าบ้านหน้าบ้าน
เดี๋ยวดิเดี๋ยวดิ
มึงอยู่เหี้ยตรงนี้
เดี๋ยวดิเดี๋ยวใจ
มันวิ่งไปตั้งนานเร็ว
เย็นใจเย็น
ป่านนี้เข้าเอไปแล้วมั้ง
ยัง นี่เหรอศพมึงอ่ะโอ้โห
ปืนกูไป
เอ๊ะ เอ๊ะอ้าวเฮีย
มีเสียงตีนไหม
เออ
หน้ามึงอะข้างหน้ามึงอะ
เฮีย
โอ้
ร้อย
กูยิงมันไม่ได้หรอกไอ้เฮีย
ไม่ทันมึงเอาปืนกล
ยิงมันไม่ได้
เอาปืนกลมา
เรียบร้อยนะ
ไว้แล้วกูไม่อัดคลิปนะไอ้สัตว์คุณตีน
เราไม่ถูกเลยมันจะมาทางไหนวะ
ติดตั้งระเบิดไหมแปะ
ไอ้ดีแม่งไอ้ดีมจะโง่มาเอง
โอ้ยแม่งแชทเด้งไงสัตว์
เฮ้ยเบนเอ้เบน
อยู่ใกล้อยู่ใกล้
ใคร
ตรงกู
มึงอะ
เอ้ยดีมีเฮียไอ้ดีมอยู่ตรงกูเฮ้ยกูติดสโลเฮ้ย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  มึงมาดิมึงมาดิ ตรงกูระวังระวัง อะไรเอ้า
โอ้ยกูยิงบาซูก้าติดต้นไม้
ไอ้มันลงมาแล้ว โผล่หน้ามาดิโผล่หน้ามา
อุ้ยกูตายแล้วระเบิด
มันโง่จริงๆเลย
เฮีย
ไม่เข็ดเหรอวะกูถามจริงนี่หลังเข้า
ตอนแรกโดนซ้ายแล้วโดนขวา
หลังเข้า
เอาอีกสองตัว
หนูมีสองตัวให้แม็กเดียวพอเนี่ย
เฮียแม่งตอนแรกเห็นมึงตอนแรกมึงวางฝั่งขวามั้ง
ชิบหายละ ชิบหายละ
อันนี้กูออกซ้ายยังโดนอีกเฮีย
มึงดีใจเฮียอะไรถ้ากูไม่แหลกนะสัตว์
มึงต้องมาอ้างเยอะเลยเฮีย
แหมมึงมาเล่นกูมาเฮียมึงมาเล่นมึงเอามึงมากับกูมาเฮียดีไอ้สัตว์
มึงมากูไอ้ถุง
มากับกูเฮียอะไร เฮียดีมโง่วิ่งโดนระเบิดกูกี่รอบแล้วน่ะไอ้สัตว์
เฮ้ยกูตาย
โง่จริงโง่จริงเฮีย
มันเห็นกูได้ไงวะ
มันโง่
เก่ง
มันกากไงเดม
ขึ้นไปบนบ้านสักหน่อยฮะมันอยู่แถวไหน
กูว่ามันต้องอยู่แถวนี้แหละที่ไหนสักที่ แอนแหน่วางระเบิดเหรอไอ้สัส กูไม่เห็นเลยมั้ง ไม่ไหนวะเสียงปืนแม่งยิงรัว
เหลือตัวเดียว
เสียงปืนมัน
อ๋อระเบิดหลอก
ระเบิดกูไอ้เหี้ยมึงก็พูดหาพ่อมึงมึงก็รู้ <laughs> มึงก็รู้อยู่เสียงปืนมันไม่ใช่อย่างเงี้ย
อย่างนี้ไงเพื่อน
จะตายแล้ว
เจอตัว
ปืนมันก็มีอะเพื่อน
เพื่อความไวไง
เป็นเก็บหมดแล้วว่ะสุด
เฮ้ย
โอ้ยโดนอะไรวะ
ยอด
ไอ้เหี้ยหลังเข้า
โคตรแบกเลยเบน
โอ้ยแพ้ว่ะพอจบแก้ไหม
เฮ้ย ปิด